ดีเจมะตูมตอบแล้วสรุปจบที่ไหนพร้อมอัปเดตอาการป่วยโควิดแม้ทางต้นสังกัดจะออกมาชี้แจงแล้วถึงกรณีของดีเจมะตูมเตชินที่ถูกชาวโซเชียลขุดเรื่องเรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งว่าทางดีเจมะตูมไม่เคยยื่นประวัติการศึกษาและทางมะตูมเองก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองจบจากที่ดังกล่าวมาก่อนแต่ก็ยังมีดราม่าตามมาไม่หยุดล่าสุดวันนี้ทางต้นสังกัด เอ ไทม์ มีเดีย ได้อัปเดตกับทางทีมข่าวว่าทางต้นสังกัดได้มีการพูดคุยกับดีเจมะตูมถึงอาการล่าสุดแล้วตอนนี้ดีเจมะตูมไม่มีอาการไข้แล้วแต่ทางคุณหมอยังให้รอดูอาการเนื่องจากยังมีเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่และจะต้องตรวจหาเชื้อเรื่อยๆจนกว่าผลจะเป็นลบหรือไม่พบเชื้อจึงจะพิจารณาอีกครั้งว่าจะให้ออกจากโรงพยาบาลหรือไม่ส่วนสภาพจิตใจของดีเจมะตูมตอนนี้ทางต้นสังกัดยอมรับว่าแย่มากเนื่องจากมีกระแสข่าวดราม่าออกมาอย่างต่อเนื่องและมะตูมรู้สึกเป็นห่วงสภาพจิตใจของคุณแม่มากที่สุดซึ่งความเครียดของมะตูมตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นต้องให้นักจิตวิทยาเข้าไปช่วยเหลือโดยต้องรอดูสถานการณ์อีกครั้งซึ่งรวมถึงดราม่าล่าสุดที่มีชาวเน็ตขุดเรื่องเรียนจบอักษรศาสตร์ศิลปากรเรื่องนี้ทางเจ้าตัวขอชี้แจงว่าไม่เคยพูดว่าจบจากที่ดังกล่าวที่ไหนแต่พบว่ามีคนเข้าไปแก้ไขข้อมูลในวิกิพีเดียซึ่งทางต้นสังกัดได้เข้าไปดูพบว่ามีการแก้ไขข้อมูลประมาณห้าร้อยครั้งแต่ตอนนี้มีคนเข้าไปแก้และได้ลบข้อมูลดังกล่าวออกไปแล้วหากตรวจสอบพบว่ามีต้นตอมาจากใครหรือถ้ายังไม่หยุดก็อาจจะรวบรวมหลักฐานเพราะถือเป็นการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนื่องจากไม่เป็นความจริงแต่ตอนนี้ทางต้นสังกัดยังไม่ได้คุยกันแบบจริงจังถึงเรื่องการดำเนินการทางกฎหมายแต่ถ้าสร้างความเสียหายหนักก็อาจจะดำเนินการด้านกฎหมายได้ส่วนในเรื่องของคดีความต่างๆมะตูมทราบข่าวการทำงานของทางเจ้าหน้าที่และการระวางโทษที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่อาการกลับมาหายเป็นปกติซึ่งมะตูมยินดีให้ความร่วมมือในทุกกระบวนการทางกฎหมายล่าสุดดีเจมะตูมได้เผยประวัติการศึกษาของตนเองให้กับสื่อมวลชนโดยได้เผยว่าระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สองได้เรียนที่โรงเรียนชลประทานวิทยาจังหวัดนนทบุรีจากนั้นครอบครัวย้ายไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันจึงเข้าศึกษาต่อจนจบระดับมัธยมศึกษาปีที่สามจากนั้นศึกษาต่อในสายอาชีพเป็นเวลาสองปีแต่ยังไม่จบการศึกษาเนื่องจากดรอปเรียนเพื่อทำธุรกิจสปาของที่บ้านเป็นเวลาสองปีและฝึกงานเป็นเวลาสามปีจากนั้นตัดสินใจกลับประเทศไทยเพื่อดูแลแฟนที่ป่วยในขณะนั้น